ค่ะพามาดูมาตรการการคุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ โดยทางด้านปลัดจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้นำทีมลงพื้นที่ค่ะตรวจสอบผู้ประกอบการห้องเย็นจำหน่ายสินค้าแช่แข็ง ป้องกันการลักลอบการนำเข้าเนื้อสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในพื้นที่ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลามอบหมายให้นายธารวุฒิช่วยเกิดปลัดจังหวัดยะลา พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะลา สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดยะลา สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยะลา สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลา และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบการห้องเย็น จำหน่ายสินค้าแช่แข็งในเขตเทศบาลนครยะลาจำนวนสองร้าน ประกอบไปด้วยร้านซีมิลันและร้านเบทาโกร เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้าประเภทเนื้อสัตว์นำเข้าจากต่างประเทศ โดยไม่ได้รับอนุญาต จากการตรวจสอบก็ไม่พบว่ามีเนื้อสัตว์หรือซากสัตว์ที่ลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศแต่อย่างใด ซึ่งสินค้าทั้งหมดก็เป็นการซื้อขายกันภายในประเทศ มีใบอนุญาตให้นำหรือเคลื่อนย้ายสัตว์หรือซากสัตว์เข้าออกผ่านถูกต้องตามที่กรมปศุสัตว์กำหนดไว้ สำหรับการลงพื้นที่ตรวจสอบผู้ประกอบการห้องเย็นในครั้งนี้ ทางด้านปลัดจังหวัดยะลาก็ได้เปิดเผยว่าเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ในการเลือกซื้อสินค้าที่ถูกต้องมีคุณภาพ ซึ่งทางผู้ประกอบการเองก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มีการปฏิบัติตามระเบียบกฎกฎหมายอย่างถูกต้องค่ะ แต่อย่างใดก็ตามนะคะ ก็ต้องขอความร่วมมือสถานประกอบการที่ยังไม่ทราบรายละเอียดขั้นตอน สามารถเข้าไปติดต่อกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยะลาได้ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือในการดำเนินงานทุกขั้นตอน พร้อมฝากถึงพี่น้องประชาชนที่พบเบาะแส หรือกระทำความผิดกฎหมายสามารถแจ้งได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอำเภอ เพื่อให้มีการบังคับใช้กฎหมายที่ถูกต้องต่อไปค่ะ